วันที่มิกทิ้งระเบิดใส่กองเรือสหรัฐอเมริกา เชื่อไหมเคยมีอยู่วันหนึ่งที่กองเรือสหรัฐอเมริกา ต้องหนีหัวซุกหัวซุนเพราะโดน เอ็ม ไอ จี สิบเจ็ด ของเวียดนามเหนือบินมาทิ้งระเบิดใส่กลางทะเล เรื่องมันเกิดขึ้นวันที่ สิบเก้า เมษายน หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง แถวเมืองทองโฮยตอนนั้นเรือรบอเมริกาอย่าง ยู เอส เอส Oklahoma City ยู เอส เอส Higbee และพวกกำลังยิงถล่มชายฝั่งเวียดนามเหนืออย่างมั่นใจ ว่าฟ้าอยู่ในมือแต่ทันใดนั้นจุดสองจุดบนเรดาร์ก็เปลี่ยนทุกอย่าง นั่นคือ เอ็ม ไอ จี สิบเจ็ด Fresco สองลำจากฝูงบิน เก้าร้อยยี่สิบสาม ของเวียดนามเหนือนักบิน แอล อี เอ็กซ์ โอ ดี กับอึนกายแวนเบสองมือเก่าที่ผ่านการฝึกยุทธวิธีต่อต้านเรือจากครูฝึกคิวบาโดยตรง สองลำนั้นบินต่ำระดับยอดไม้แอบมาเงียบๆพร้อมระเบิดลูกโตขนาด สองร้อยยี่สิบเจ็ด กิโลกรัมหวังทิ้งใส่เรือสหรัฐอเมริกาโดยตรงทั้งที่เครื่องมิกรุ่นนี้เดิมทีออกแบบมาแค่ ป้องกันฟ้า ไม่ใช่ โจมตีทะเล ด้วยซ้ำ มิกของ แอล อี เอ็กซ์ โอ ดี ทิ้งระเบิดใส่ ยู เอส เอส Oklahoma City แต่พลาดไปนิดเดียวส่วนของอึนกายแวนเบยิงใส่ ยู เอส เอส Higbee แล้วโดนเต็มๆระเบิดตกใส่ป้อมปืนท้ายเรือระเบิดตูมสนั่น ดีที่ลูกเรือหนีออกมาก่อนหน้านั้นไม่กี่นาที กองเรือสหรัฐอเมริกาตกใจแทบไม่เชื่อสายตายิงจรวดเทเรียใส่มิกที่บินหนีแต่เวียดนามเหนือบอก ไม่เสียลำไหนเลย แล้วก็หายไปในกลุ่มเมฆ นั่นเป็นครั้งแรกตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สองที่เรือรบสหรัฐอเมริกาถูกทิ้งระเบิดโดยเครื่องบินข้าศึก ของจริงจากนั้นมากองเรืออเมริกันก็ต้องถอยออกห่างจากชายฝั่งเวียดนามไปอีกหลายไมล์ แค่มิกเก่าๆสองลำกับความกล้าเกินร้อยก็ทำให้ทั้งกองเรือมหาอำนาจต้องถอย ใครว่าความกล้าไม่เปลี่ยนสมรภูมิได้